แฟนๆสุดเศร้าไอดอลสาวอนาคตไกลเสียชีวิตในวัย 27 ปี ในวันที่ 26 ตุลาคม ต้นสังกัดของเธอรายงานข่าวการจากไปของ Mizuki ผ่านบัญชีทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการ โดยระบุว่า Mizuki ให้ความสำคัญกับแฟนๆ เป็นอันดับแรกเสมอ แม้ในช่วงที่เธอป่วยมานาน เธอใฝ่ฝันที่จะได้รับการรักษาให้หายขาดจนถึงที่สุดเพื่อที่จะสามารถยืนต่อหน้าแฟนๆ ของเธอได้อีกครั้ง และเราหวังว่ารอยยิ้มของเธอจะอยู่ในใจทุกคนตลอดไป ย้อนกลับไปเมื่อเดือนเมษายน Mizuki ระงับกิจกรรมโลกโซเชียลมีเดียของเธอ เธอยุติกิจกรรมบันเทิงหลังคอนเสิร์ตเมื่อปี 2019 และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เป็นที่รู้กันดีว่าเธอต่อสู้กับโรคร้ายที่โรงพยาบาลมาเป็นเวลานาน โดยแฟนๆที่ติดตามเธอหลังทราบข่าวต่างก็เสียใจไม่น้อย เพราะรับรู้ถึงอาการป่วยของเธอมาโดยตลอด และไม่คิดว่าโรคร้ายดังกล่าวจะแย่ลงในทุกวันจนพรากชีวิตเธอไปตลอดกาล